โอ้ทีมงานหาอยู่หากินเนาะค่ะให้บักหลามาแต่ไสหลามาแต่ไสงมหอยป๊าดพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่เบิ่งชัดๆเนาะมันนั่นย้อนแสงมาทางพี่ดูเลยลูกมาทางพี่ทางพี่ดูแม่กับสี่นิ้วขนาดเลยป๊าดพี่น้องบักหอยอุ้ยป๊าดใครเบิ่งดูเลยใครให้แม่เบิ่งดูนี่บักหอยยังแน่เนี่ยนี่ใครให้ป้าป่าของลุงเบิ่งดูเลยป๊าดเอาขึ้นมาเบิ่งดูเลยลูกบักหอยจูบพี่น้องปาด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 มีแต่หน่วยใหญ่ๆพุ่นน่ะเบิ่งแน่อู้ยสะออนบ่ค่ะเบิ่งแน่หอยเชอรี่ก็มีแต่ว่าหอยจูบหลายเนาะค่ะปาดหลายค่ะคุณนะคะเต็มเลยคุณนะคะเบิ่งแน่บักหลายหนึงเต็มถุงข่ายนี่ค่ะเบิ่งแน่อู้ยเกือบสิบโลพุ่นนะคะเพิ่นหมานเนาะเพิ่นได้สิจองเป็นลูกเขยมาจองเด้อค่ะเด้อ <laughs> เฮ็ดจังไดกินดีเนาะค่ะนี่บักหอยหลายๆนี่ขอคนละหนึ่งเมนูเนาะค่ะป้าดสะออนเลยค่ะเบิ่งค่ะเบิ่งหน่วยบักหอย ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ